สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับสวัสดีช่วงบ่ายๆของวันเสาร์พี่น้อง วันหยุดครับลมเย็นอากาศเย็นๆพี่น้องครับ เอาเจ้าหล่อออกมาเล่นเล่นน้ำครับพอดีมาเขาเว้นนะครับ เสียงคู่หยุดแล้วครับผมมาแม่นบ่พลาดละ ก็ได้ขอหอมตนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องไปเบิ่งตัวตนจักหน่อย แม่นแล้วครับผม ข้อนี้นะครับเจ้าปีแก้วเคยเอาขึ้นไส้แล้วก็ เป็นทีแรกที่ผมจะเห็นเจ้าปีแก้วลงขยับปีกนะครับหัวปักธรณี แต่ตอนนั้นพะเนียดตบพลาดพี่น้องนะครับแต่มื้อนี้บ่พลาดแล้วครับผม เจ้าหล่อครับเจ้าหล่อทำแต้มที่ 10เป็นผลสำเร็จครับ นกฝึกนะครับอยู่บ้าน6โตว มาอยู่กรุงเทพอีก4โตวนะครับเฉลยตอนนี้นะครับของเจ้าหล่อ ที่แบ่งขึ้นมาจากพ่อผู้ใหญ่สมพงษ์นะครับเอาขออนุญาตเอานกลงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องเอาลงมาแล้วครับโอ้ยลูกแก นะครับนกลูกแกตบเด็กแล้วครับมื้อนี้ สมอเห็นเบนอยู่แถวนี้นะครับที่จริงผมตั้งใจเสียวพอมันมื้อนี้ครับเป็นนกเสียงห้องๆ แต่ลูกมาเหยียบแทนครับว่าเป็นหยังครับผมเก็บยาวๆครับรอบก้อนได้นกลูกไปปล่อยครับแต่ว่ารอบนี้เสียวอยู่ครับเพราะว่า <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้วเสียวเมื่อบานนะครับ เฉลยเจ้าหล่อแต้มที่10พี่น้อง ผากผู้เยาว์เด้อนี่อายุมาถึง18ปีนะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวผู้แล้วครับพี่น้องนี่ โอ้แน่นอนขนาดเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตโปลดนกก่อนครับนี่ครับตัวตนเจ้าหล่อ นกฝึกนะครับพี่น้องริ้วหอยนะครับ มื้อเช้าขึ้นนกเสียงเงี้ยมาเข่าห่วมบ่เหยียบโอ้เสียดายนะครับ เสียดายอยู่เราจะหาวิธีไหม นี่คือตัวตนเจ้าหล่อครับผมสนับปีกทีนกตัวนี้เป็นริ้วหอยดิพี่น้อง นะครับนกแบ่งจากไอเตมาตั้งแต่เป็นนกฝึกตอนนั้นอยู่น้ำเพิ่นได้3ตัวครับเฉลย เป็นนกที่ผมเห็นตั้งแต่เป็นนกช่ำนะครับต้องบอกว่าเห็นตั้งแต่เป็นนกช่ำ วันนี้ก็เลยขอลองขอแบ่งเพิ่นมาครับผมเคยแบ่งไปให้พ่อผู้ใหญ่สมพงษ์นะครับแล้วก็ขอแบ่งพ่อผู้ใหญ่สมพงษ์กลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าบ่มีนกเล่นแบ่งนกต่อออกหมดครับตอนที่มาเฮ็ดงาน ครับนี่แหละสนับปีกที่เสร็จแล้วพี่น้องนกทรงเตี้ยๆนะครับ เอาขออนุญาตโปรดนกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิเดวขึ้นไม้ที่2ครับของมื้อนี้ ก็ไม้ที่3แล้วล่ะนะครับไม้ในไม้ที่2แล้วไม้ที่3จะเอาขึ้นอีกก่อนค่ำมาเทียมานนะครับ ส่วนมื้ออื่นสิพาเจ้าปีแก้วออกไปหาเล่นครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องช่วงแรกครับผมหลังจากที่ ช่วง บ่ายๆนะครับเจ้าหล่อทำแต้มได้แล้ว ตอนนี้พาเจ้าปีแก้วมาใส่ค้อนเก่าครับผมก็ว่า ปีแก้วกำลังเหียกพี่น้องทั้งเหียกทั้งคู่ครับสีโดดกับบ่โดดพี่น้องมาหันจนบินหนี ทั้งคนหลายพี่น้องคนมาส่งของครับ ครับผมสรุปคลิปพี่น้องโอ้ยอุปสรรคหลายครับ คนมาตัดหญ้าพี่น้องได้เดียวลงนะครับ สำหรับเจ้าปีแก้วมื้อนี้เก็บแต้มบ่สำเร็จครับ มื้ออื่นสิพาออกนอกสถานที่พี่น้องจังได๋คอยติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมมื้อนี้ได้เจ้าหล่อนะครับเก็บแต้ม ลูกแก่ให้แต้มหนึ่งครับผมเจ้าหล่อก็เป็น10แต้มแล้วครับ เจ้าปีแก้ว7แต้มพี่น้องนะครับผม เอ้ยเจ้าปีแก้ว8แต้มพี่น้อง8แต้มนะครับ ขออภัยบอกผิดแล้ว8แต้มแล้ว ใกล้ๆกันแล้วพี่น้องห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ นกป้อเดียวกันครับผมมาจากบ้านเดียวกันบ้านดอนบมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ